สันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ ซอยตัวกระเทียมไปด้วย มาดูไข่ดาวเราดิ พอได้อยู่เพื่อนๆ เนื้อเริ่มสุกดีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่พริกไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะใช้พริกสดด้วยก็ได้นะครับ แต่พริกอันนี้ก็เผ็ดครับ ตำพอแตกๆพอนะครับ หิวข้าวครับ ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะเพื่อนๆ เกี่ยวกับกระเทียมที่เราตำไว้นะ ตั้งไฟเลย ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ รวนให้พริกกับกระเทียมหอมนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเนื้อไป วันนี้ตำแค่นี้พอครับ หิวข้าวแล้ว เมื่อกี้ทอดไข่เผลอแป๊บเดียวเกือบไหม้เหมือน ไม่เป็นไรครับ อร่อยเหมือนเก่าครับ ตามด้วยเนื้อที่เราหั่นไว้นะครับ พริกแห้งนี่มัน หอมมาก ต่อไปผมก็จะใส่ ซอสหอยไปนิดนึงนะครับ ซอสฝาเขียว น้ำปลาครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนิดนึงครับ แล้วก็ ซีอิ๊วหวานดำมันแบบ ตัดน้ำตาลนิดนึงครับ เพิ่มความกลมกล่อม เพื่อนๆไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ตัวเนื้อมันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เราจะเอาแบบไม่ต้องสุกมากเพราะถ้าเกิดมันสุกเกินไปเดี๋ยวเนื้อมันจะแข็งนะครับ กลิ่นหอมมากเลย นี่ครับน้ำคลุกคลิกประมาณนี้กำลังดีครับ เนื้อเริ่มสุกดีแล้วนะครับ กลิ่นหอมมากนะเพื่อน เดี๋ยว ชิมรสชาติทั้งนิดหนึ่งครับ โห แซ่บแล้วครับเผ็ดแล้วครับ ต่อไปก็ตามด้วยใบกะเพราครับ นี่เก็บเองจากข้างบ้านนี้แล้วครับดกมากปีนี้ ใส่ได้เยอะเลยครับหอม ปิดไฟแล้วเพื่อน นะครับเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานกัน เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้ยกลิ่นหอมมาก ไปครับไปทานข้าวกัน
น้ำเตายังไม่เจอ
น้ำมันเก่าทอดออกมาเป็นดำๆไปหน่อยแล้วเผลอแป๊บเดียวเกือบไหม้เหมือนกัน <laughs> ไปลุกไปคดข้าวแป๊บเดียวแบบ ไม่เป็นไรครับทานเอง
เราทำเองเราไม่ต้องว่าใคร
กะเพราเนื้อนะครับ พริกแห้ง ผัดไปแสบแขนไปเพื่อน
โอ้โห
แซ่บมากเลย เดี๋ยวเพื่อนจะได้ยินเสียงนะครับตรงนี้พักเที่ยงแล้วแต่เขายังไม่พักกันเขาขนของกันอยู่
ธรรมชาติ
พริกแห้งก็หอมไปอีกแบบนะครับ อันนี้พริกน้ำปลานะครับ แต่ผมใส่มะกรูดนะครับ แล้วก็ ซอยตัวกระเทียมไปด้วย มาดูไข่ดาวเราดิ พอได้อยู่เพื่อนๆ <laughs> ทอดไปขำไปเลยเนี่ย กรอบนอกครับ ดูข้างในเพื่อนนี่เยิ้มๆแบบนี้ครับ พริกน้ำปลาเพื่อนๆลองทำแบบใส่น้ำมะกรูดดูนะครับ มันก็จะหอมอร่อย ไปอีกคนละรสชาตินึงกับ ใส่มะนาวเนาะ โอ้โห เพิ่ง ตักผัดกะเพราไปแค่ช้อนเดียวครับ ข้าวจะหมดจานแล้วขยำครับเพื่อน กะเพราก้านแดงนะครับกะเพราข้างบ้าน ฉุนมากครับ พริกเม็ดๆแบบนี้ครับสะใจ เทอากาศจะผัดไม่ให้มันเผ็ดมาก ใส่พริกแห้งเยอะไปหน่อยแต่แซ่บครับ แอมเลยแตงครับ เบาความเผ็ดมานิดนึง
อ้าว ผู้นำอีกแล้วก็ได้ยินเสียง
ก็ บอกเขาไม่เขาก็หรือจะเอาไปยืนข้างนอก
ครับ เรียบร้อยครับข้าวหมดไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลองชิมเนื้อ ให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกหนึ่งคำนะครับ ตัวเนื้อนี่ เวลาเพื่อนๆผัดไม่ต้องผัดนานมากนะครับ ผัดนานมากระวังมันแข็งครับ นี่ครับหมดแล้วข้าว เข้มข้นมากครับ ได้กะเพราก้านแดงอีก รวมกับพริกแห้งนะครับ แล้วมีพริกน้ำปลาราดอีก แซ่บกับเมนูนี้เพื่อน ก็ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ